เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆลายเกมเศรษฐีด้วยอยู่กับผมออสตาเกมกับอีเวนต์ใหม่ลายเกมเศรษฐี อีเวนต์หลุมดำ กับลูกเต๋าผีเสื้อโอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ ซึ่ง จี้เครื่องรางใหม่นี้ หลังจากที่ผมได้ดูความสามารถไปคร่าวๆก็ค่อนข้างโอเคเลยแหละ โอ้ ส่วนลูกเต๋าผีเสื้อก็อย่างที่รู้ๆกัน ในเมื่อมันเป็นลูกเต๋าใหม่ความสามารถก็ต้องโดดเด่นอยู่ที่ไอเทมคู่คีแน่นอน แล้วก็อย่างอื่นด้วยแหละโอเคซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคเลยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของจี้เครื่องราง เครื่องกำเนิดหลุมดำมากกว่าโอกาส 85% ครับผม S บวกเมื่ออัปเกรดสูงสุดนะครับผมเมื่อไปยังแลนด์มาร์คตัวเองสามารถกำหนดจุดที่จะให้เกิดหลุมดำเพื่อมาโผล่ยังแลนด์มาร์คของที่เราตกได้นะครับผมโอเคซึ่งค่อนข้างดีเลยล่ะ ถ้าเทียบ กับจี้เครื่องรางอื่นเหรอ ก็ ดีตรงที่ว่ามันสามารถดูด คนมาได้แต่ถ้าเทียบกับ นาฬิกาของ CEO นะถ้าเทียบเอาจริงๆถ้าเปรียบเทียบกันมันไม่ค่อยดีเพราะว่าหลุมดำนี้สามารถดูดได้แค่ครั้งละคนแต่ว่านาฬิกามันเรียกรัวๆได้เลยไง แต่มันก็เป็นจี้เครื่องรางค่อนข้างดีครั้งใหญ่นั่นแหละ ส่วนการได้เพชรก็คือ S ได้100เพชรเรา S บวกได้200เพชรทั้งหมด300เพชรครับผม อีเวนต์นี้ยังสามารถรวมกับอีเวนต์ตัวละครเลน่าและสมุไรเลน่าด้วยครับผมซึ่งเพชรเขาจะให้ในวันที่4มีนาคมหรืออีก2วันข้างหน้านั่นเองครับโอเค ซึ่งอีเวนต์นี้มีแค่2วันก็ตามนั้นละกันส่วนลูกเต๋าก็ ค่อนข้างสวยเลยแหละ มีเอฟเฟกต์ผีเสื้อโบยบิน3สี สวยงาม ส่วนความสามารถก็เน้นไปที่3-4อย่างเลยการ์ดดวงค่าก่อสร้างถูกควบคุมลูกเต๋าแล้วก็ส่วนลึกซื้อต่อ3อย่างส่วนโบนัสทองค่อนข้างน้อย โอเคถ้าเทียบกับลูกเต๋าซากุระก็ห่างชั้นไกลคนละชั้นแต่ผมยังไม่ซื้อหรอกรอมีเลเวลดีกว่า <laughs> แล้วค่อยซื้อกัน โอเคสำหรับอีเวนต์นี้เราก็มาหาจี้เครื่องรางกันก่อนเลยโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มเรื่องบอกไปอย่างหนึ่งไอจี้เครื่องราง อ๋อเมื่อกี้กดไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอเคไอจี้เครื่องรางเนี่ย มันมีทั้งคาร์ด A และ A บวกนะครับผม เราสามารถหามาแล้วก็ จาก A เอา A ไปบวก เอา A ไปบวก7แล้วก็จี้เครื่องรางนี้บวก7อ่ะแล้วก็สุ่มจะกลายเป็นเครื่องรางคาร์ด S ครับผม ชื่อค่อนข้างขึ้นยากนะครับผม แล้วก็ลูกเต๋าเนี่ย ลูกเต๋าผีเสื้อใช่ปะ ถ้า ยังไงถ้าอัปเกรดเต็มที่ก็รับตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางคาร์ด S เหมือนเคยครับผม หวังว่าก็คง ภาวนาให้มันได้สักหน่อย ผมจะยอมถลุงเพชรสักหน่อยละกัน ก็พยายามจะทำความสุดสามารถเพื่อหามันมาให้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ จุกรู ชื่อเท่ดี ผมชอบอ่านชื่อของผู้เล่นอื่นนะ เวลาเขาสุ่มอะไรกันพวกนี้จะได้รู้ว่าเขาอะไร กันอยู่เนาะ แล้วคือเหตุผลที่ผมไม่ใช้เพชรซื้อไอ ไม่ใช่เพชรซื้อลูกเต๋าก็เพราะว่าตอนนี้เลเวลผมก็ขาดอีกประมาณ10เลเวล10เลเวลความจริงก็ห่างนะ คิดตกเลเวลละ 7,000 EXP หรือว่าต้องเล่นชนะ70ครั้งก็เราต้องชนะ 70,000 ครั้งเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ มันก็ยากเหมือนกันนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวผมจะลองถลุงเพชรสักหน่อย ถ้ามันได้ก็ ดีไป โดยการจับคูณ50นี่แหละ จับ5ครั้งดิพรีเมียม5ไม่ใช่คูณ50ถ้าได้ A ก็ดีไปเลยครับผม โอเค ได้ A มาละ เดี๋ยวเรามาบวกกันเลย อย่างที่ผมบอก เนี่ยครับผมด้านล่างจะมีบอก โอเค อยู่ไหน อยู่ไหน เกต น่าจะหาง่ายกว่านะ คาร์ด B นี่ก็จะอีเวนต์ ไม้ อะไรนะ ไม้พ่อศักดิ์สิทธิ์ใช่ปะ เหลือเยอะเลย อยู่ไหน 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 เดี๋ยวไดหน้าพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เลย โอเค อยู่นี่แหละ อัตรา3เลย 70% ก็ ภาวนาให้มันติดทุกครั้งก็แล้วกันเนาะ ขออนุญาตเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งครับผม ไม่ติดหนึ่งครั้งแฮะ แล้วก็ที่ข้างล่างในการรวมครั้งนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เพราะว่า มัน โอเค เรียบร้อย บวกค่า โอเค เอา2ตัวนี้แหละ รวมครับผม โอเค ตามนี้ อัปเกรดต่อครับผม รู้สึกว่า A บวก ที่กำลัง A บวกผมไม่ค่อยมีเลย มีแค่2อันอะ เดี๋ยวต้องไปส่งเพิ่มอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนขออัปเกรดแล้วกัน อยู่นี่เอง โอเค 50% ครับผม อัตราสำเร็จ ก็ภาวนาให้มันติดไวๆนะ จะได้รีวิวให้เพื่อนๆดูในอีกคลิปหนึ่งไวๆ เพราะว่าสองคลิปนี้ผมจะแยกกันนะครับผม โอเค ว่ามันจะโอเคอะไรยังไงเปล่า แหกรัวๆเลย นั่นไง ปากไม่เป็นมงคลเลยกู <laughs> แหกรัวๆเลย งั้นติดรัวๆดูดิ ลองพูดอะไรที่มันเป็นมงคลสักหน่อยดิ และช่วงนี้มีข่าวนิดนึงเกี่ยวกับ พิธีกรช่อง3เหมือนกัน ที่เพื่อนๆก็รู้กันว่าใคร ผมว่าในความคิดเขาก็ มีทั้งดีและไม่ดีเนาะ ก็ ขอพูดตามความจริงเลยแล้วกันว่า คนเรามันก็มีสองด้านแหละ ด้านหนึ่งอาจจะดี ด้านหนึ่งอาจจะไม่ดีเนาะ แต่อยู่ที่ว่าใครคนไหนมันจะแสดงด้านนั้นออกมามากกว่ากันครับผมก็แค่นั้นแหละ ภาวนาให้ได้ A บวกครับ ณ ปัจจุบันนี้อยาก โอเค 3 ชิ้นมารัวๆ 3 ชิ้นก็พอแล้ว ใช่ๆ 3 ชิ้นก็พอแล้ว ว่าอันนึง ที่ข้างในจะเยอะไปไหนเนี่ย โดยเฉพาะคาร์ดบีเนี่ย ถ้าเป็นใบไอเนี้ย ไม่ดีกว่า ไม่ขอพูดดีกว่าเกี่ยวกับ เดี๋ยวลองมาพูดถึงอนาคตของลายเกมเศรษฐีเลย ผมไปดู ESC TV ใช่ป่ะ ถ้าพูดไม่ผิดที่คนติดที่แกทำลายเกม เศรษฐีเหมือนกันเนี่ยนะ แกก็ผมคาดว่า แกคงมาถูกทางแหละที่แกบอกว่าอนาคตอ่ะเกมเศรษฐีอาจจะถดถอยเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเอาใจผู้เล่นใหม่ค่อนข้างหนัก แล้วก็ผู้เล่นเก่า อย่างเราก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าไม่ตามเกมให้ทันก็จะล้าหลังไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามารวมกันดีกว่า แค่ตามนี้ โอเค โอกาส 56% ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันต่อดีกว่า ผมจะอัปเกรดเรื่อยๆนะ โอ้ย อาจจะพูดไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วย อัปเกรดเรื่อยๆ เพื่อให้มัน จบไวๆ จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่น <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก จะได้รีบไปรีวิวไวๆไง เพราะว่ารีวิวหลายๆครั้งผมชอบแพ้บ่อยๆ 50% นะเฮ้ย ติดให้หน่อยเถอะ โอ้โห โหดร้ายทารุณ 5 อันไม่ 5 ชิ้นไม่ติดสักชิ้นเลย เดี๋ยว นี่ไม่ได้รวยนะ ถ้ารวยนี่เอาแบบคาร์ดบีมาบวกรัวๆเลย มีแค่ 5.9M เอง มันคงเป็นระยะอีเวนต์ด้วยแหละครับผมที่ทำให้จี้ข้างหลังติดยากถึงแม้จะเพิ่มโอกาสการสำเร็จ เนี่ยติดยากมากเลย10 อันแล้วเนี่ยเพิ่งจะบวก1อ่ะ ไอ้จี้ข้างหลังแห่งแสงนี่ก็ไม่ต้องการแล้วล่ะ ถ้าเป็นคัด A นะถ้า A บวกก็พอยังน่าสนอยู่ เฮ้ย ยากไว้เปล่าเนี่ย15 อันได้บวก2เหรอ โอ้โห ค่อนข้างติดยากเหมือนกันนะเนี่ย 50% เพราะว่าตอนนี้ณปัจจุบันผมไม่มีจี้ข้างหลัง A บวกแล้วไงเหลือแต่ A 20 ชิ้นได้บวกอะไรเนี่ยอย่าบอกนะได้บวก3ยังได้บวก4อยู่ โอเคเอา B เนี่ยไปบวกดูอัตรา 30% ก็ช่างมันเถอะ มันลกขังโอเคดียังติดอยู่ โอเคไปกันเลยหาที่ข้างหลัง S ที่ไม่ได้ใช้ย้ำคำว่าไม่ได้ใช้ ก็ตามนี้เลย2ตัวนี้ โอเคบวก70% ครับผมโอเคเดี๋ยวลองรวมดู ไม่ว่าแต่ผมมีไอ้นั่นเปล่าวะ นี่มีเรียบร้อยครับโอเค โอเคสำหรับอีเวนต์นี้ก็คงจะปิดง่ายๆแค่นี้แต่ผมก็คงจะต้องไปบวกมันด้วยแหละ บอกตรงๆเอฟเฟกต์ทุเรศมาก <laughs> เอฟเฟกต์ทุเรศมาก รวมใหม่เลยแล้วกัน ทุเรศสุดๆอ่ะ นี่ก็แล้วกัน เสียทีละ 100K ก็ ขอดีๆหน่อยเหอะ โอเค 35% สลายกราฟป้องกันอย่างน้อย ก็ดีกว่าแหละแล้วลืมบอกไป เฮ้ยมันจะให้นั่นมาอยู่ไม่ใช่เหรอนี่ไง โอเค ก็ได้วัตถุดิบแห่งแสงสว่างคลาส A 1ตัวแล้วก็ A 2ตัว A บวก2ตัว มาให้เพื่อนๆดูกันโอเคสำหรับอีเวนต์นี้ก็ คงจะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมด้วยครับผม โอเคถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามผมได้แล้วกันเดี๋ยวผมขอตัวไปทำรีวิวอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆดูแล้วกันรีวิวไอเทมครับผมแต่ก่อนจะทำผมก็ต้องไปบวกมันก่อนใช่ปะ อย่างน้อยก็ต้องเอาสักบวก5แล้วกันเนาะบวก5เพราะบวก7มันเป็นไปได้ยาก โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับขอขอบคุณที่รับชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้บ๊ายบายจ้า